น่าจะล้านกว่าบาทได้ไหมนะ
ล้นหัวน้ำสวยมากนะคะโมเมนต์พีท กันตพรทายาทโรงพยาบาลดังนะคะคุกเข่าขอนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาแต่งงานเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ทำเอาแฟนๆที่ชื่นชอบคู่นี้เนี่ยเขินไม่ไหวค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะมีเรื่องมาให้สาวๆได้อิจฉากันอีกแล้วเมื่อมีการเปิดเผยความหมายของแหวนเพชรเม็ดโตนะคะที่พี่พีทเนี่ยใช้ขอคุณแก้มบุ๋มแต่งงานโดยทางเพจนะคะหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าที่มาของแหวนขอแต่งงานของพี่พีทและน้องแก้มบุ๋มเป็นแหวนเพชรทรงกลมนะคะ Round Brilliant Cut ค่ะโดยเฉพาะเม็ดกลางมีขนาด 4.19 กะรัตซึ่งสาเหตุที่พี่พีทเนี่ยเลือกเพชรเม็ดนี้นะคะเพราะว่าต้องการจะสื่อถึงความรักของทั้งคู่ เลข 4 เนี่ยคือการเข้าสู่การครบรอบปีที่ 4 ค่ะส่วน 19 นะคะก็คือปีที่ทั้งคู่เนี่ยเขาเริ่มรู้จักกันงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายทั้งบอกว่าพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวน้อยมากนะผู้ชายที่ใส่ใจรายละเอียดแบบนี้เก็บทุกรายละเอียดอบอุ่นมากค่ะคู่นี้น่ารักสุดๆชอบคู่นี้มากเรียบง่ายแต่สม่ำเสมอ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ